สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีข้อซักถามที่จะถามพี่นักคิดนะครับ เกี่ยวกับการเข้าศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษาของแต่ละจังหวัด จึงอยากให้พี่นักคิดได้ให้ความรู้และให้คำแนะนำในการเข้าศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา ก็ขอเชิญพี่นักคิดเลยครับ สวัสดีครับพี่นักคิด อ้าว สวัสดี วันนี้ผมก็อยากจะทราบเกี่ยวกับการเข้าศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา ว่ามีวิทยาลัยอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ได้สิ พี่ก็จะแจ้งรายชื่อวิทยาลัยให้น้องๆได้รู้แล้วกัน ว่ามีวิทยาลัยอะไรบ้าง ในส่วนของกรมอาชีวะของเรา ก็จะมีวิทยาลัยดังนี้ 1. วิทยาลัยอาชีวศึกษา 2. วิทยาลัยเทคนิค 3. วิทยาลัยสารพัดช่าง 4. วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี และ 5. วิทยาลัยการอาชีพ พี่ก็จะอธิบายให้หนูๆได้เข้าใจในแต่ละวิทยาลัยนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง งั้นเรามาเริ่มจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาก่อนเลยแล้วกันนะ อาชีวศึกษาของเรา ก็จะมีในส่วนของแผนกพาณิชยกรรม ศิลปกรรม คหกรรม และการโรงแรม เป็นแผนกหลักๆของเราในการเข้าศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา วิทยาลัยต่อไปก็คือในส่วนของวิทยาลัยเทคนิค แผนกหลักๆก็จะมี ช่างกล ช่างยนต์ ช่างไฟ ช่างก่อสร้าง และช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น ต่อไปก็คือ วิทยาลัยสารพัดช่าง สารพัดช่างก็จะคล้ายๆกับวิทยาลัยเทคนิค คือก็จะมีแผนกหลักๆ ในส่วนของช่างกล ช่างยนต์ ช่างไฟ ช่างก่อสร้าง และช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น วิทยาลัยต่อไปก็คือ ในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ก็จะมีในส่วนของแผนกหลักๆคือ 1. เกษตรศาสตร์ 2. อุตสาหกรรมเกษตร 3. เทคโนโลยีภูมิทัศน์ 4. สัตวศาสตร์ และ 5. การจัดการทั่วไป เป็นต้น และวิทยาลัยสุดท้ายของเราก็คือ วิทยาลัยการอาชีพ วิทยาลัยการอาชีพก็จะคล้ายๆกับวิทยาลัยเทคนิค และวิทยาลัยสารพัดช่าง คือก็จะมีในส่วนของช่างกล ช่างยนต์ ช่างก่อสร้าง ช่างไฟ และช่างอิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น เป็นไงบ้าง แต่ละวิทยาลัยที่พี่เสนอมา มีวิทยาลัยอะไรที่น่าสนใจบ้าง คิดกันไว้หรือยัง โอ้โห แต่ละวิทยาลัยน่าสนใจทั้งนั้นเลยครับ ผมชอบมากเลยครับ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ยินดีต้อนรับน้องๆ และเด็กๆทางบ้านด้วยนะ นอกจากนี้แล้วกรมอาชีวะของเรายังจะช่วยส่งเสริมความรู้ให้ทุกคนที่ศึกษาอยู่ได้ก้าวทันในประชาคมอาเซียนในอีกไม่นานนี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ